สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันเสาร์ เวลานี้ก็จะประมาณบ่าย3โมงนะครับ วันนี้มีเวลาน้อยอาจจะได้คุยทองคำก่อนเป็นคู่แรกนะครับ ส่วน EU กับ UJ เนี่ยอาจจะ เป็นคืนวันอาทิตย์นะ เดี๋ยวอัปโหลดให้นะครับ สัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ทองคำทำ New all time high อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแนวต้านที่เขาจะเกิดการพักฐานก่อนที่จะไปต่อเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณตรงไหนจาก เดี๋ยวไปวิเคราะห์เชิงเทคนิคกันนะครับ ส่วน Fundamental สัปดาห์หน้าก็ มี Jackson Hole Meeting Jackson Hole Economic Policy Meeting นะครับ ในวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคมก็ประชุม 2 วันนะ เพื่อนๆก็รอดูการแถลงการของคุณพาเวลอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะออกมาในทิศทางไหนนะ ก็ตลาดคงจับตาดูประเด็นนี้ นะครับ แล้วก็ ตัว อัตราการขึ้นดอกเบี้ยอัตราการลดดอกเบี้ยนะความน่าจะเป็นมันเปลี่ยนไปนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยผมเห็นตัวเลขระหว่างการปรับลด 0.25 กับ 0.5 เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 50-50 นะ แต่ว่าพอวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือความน่าจะเป็นที่จะปรับลด 0.25% เนี่ยมันสูงขึ้นอยู่ที่ 75% นะครับ ตัวเลขสูงขึ้นจาก 49 เป็น 75 นะครับ ก็ ความน่าจะเป็น ที่มันเปลี่ยนไปแบบนี้ก็คือมันจะ บอกในแง่ของ ตลาดแรงงาน กับตัวเลข CPI ซึ่งตอนนี้มันตัวเลข CPI มันลดลงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ติดตามวันประชุมของ ทาง FOMC ในสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งว่าจะออกมาในทางไหนนะ ส่วนภาค Technical Analysis แนวต้านถัดไปที่นักลงทุนเขามองไว้ที่ 2,600 แต่ว่ามันไกลนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าแนวต้านก่อนที่จะถึง 2,600 เนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู Technical Analysis เลยนะครับ อัปเดตแนวต้านก่อนสัปดาห์ที่แล้วเราคุยแนวต้านใน Trend Line เดี๋ยวผมให้ดูกราฟ Day 1 กับเส้น Trend Line สีฟ้าเส้นนี้นะครับ เราเล็งว่าโซนที่น่าจะเกิดการพักฐานน่าจะอยู่ประมาณโซนนี้นะ อันนี้คือกราฟ Day 1 แล้วก็ ลงไปดูที่ Time Frame 4 ชั่วโมงนั้นแนวต้านที่เรามองกันไว้มันก็จะอยู่ประมาณ 2,510 10 เศษๆประมาณนี้นะครับ ก็มองว่ามันน่าจะมีการพักฐาน โซนน่าจะมีการพักฐานได้ ประกอบกับตัว time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้มัน วิ่งขึ้นถึงโซน overbought แล้วนะครับ แต่การพักฐานไม่ได้หมายความว่าตลาดมันจะกลับทิศเป็นขาลงนะ นั้นเราต้องดูว่าตลาดมันพักฐานได้ลึกแค่ไหน ถ้าสมมุติตลาดสัปดาห์หน้ามันพักฐานแบบ sideway ออกอย่างเงี้ยตัวนี้มันจะได้เป็น Classic Divergence H4 นะครับ พอเป็น Classic Divergence เนี่ยมองว่าการพักฐานมันอาจจะถึงประมาณ Fibo 38.2 นะ ดังนั้นถ้าจะเข้าซื้ออีกทีนึงเนี่ยให้เขาพักฐานใน time frame 4 ชั่วโมงให้จบนะครับ แล้วค่อยเข้าซื้อนะ อย่ามาเข้าซื้อตรงปลายยอดตรงนี้นะครับ ความเสี่ยงที่จะ ขาดทุนมันมีสูงนะ โอเค อัปเดตแนวต้านก่อนนะครับ นั้นแนวต้านแนวแรกที่ผมให้ไว้นะ ก็จะเป็นตัวเลขมันจะเปลี่ยนเป็น 2,510 ประมาณนี้นะครับ แนวที่ 1 นะ แล้วก็ผมเอาแนวต้านเล็กๆ ไว้ที่ 2,527 แล้วก็ 2,550 ผมเอาแนวต้านไว้ 3 แนวสำหรับสัปดาห์หน้า เพราะมองว่าโมเมนตัมขาขึ้นตัวนี้มันยังแรงอยู่ ดังนั้นพอเขาพักฐานจบเนี่ยเขาก็จะยังมีโอกาสไต่ขึ้นไปได้อีกนะครับ โอเค คราวนี้มาดูแนวรับแนวต้านไป 3 แนวนะ ส่วนแนวรับ ก็ใช้ minor swing ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ขยาย แล้วก็ผมเอาแนวรับแรกไว้ที่ Fibo 23.6 ตรงนี้ครับ ประมาณ 2,473 แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น 2,450 แล้วก็ 2,431 นะครับ Fibo 50.0 ส่วนโซน Fibo 61.8 เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ 2,410 2,413 โซนนี้นะครับ แล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็น 2,387 เพื่อนๆอาจจะใช้ 2,390 ก็ได้นะ พอรูปมารวยได้นะครับ คราวนี้มาดูแนวต้านเล็กๆที่ผมให้ไว้เมื่อกี้นะครับ ว่ามันมาอย่างไงนะ ผมขยับ time frame ลงไปที่ จริงๆใช้ 4 ชั่วโมงก็ได้นะ 4 ชั่วโมงตัวนี้ครับ แล้วก็ กาง minor swing ที่เขาพักฐานล่าสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาคือตัวนี้ ดังนั้นแนวต้านที่เราจะได้เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 แนว เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีแนว 127 ด้วยตรงนี้ครับ 2,493 ซึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันแนวต้านแรกเนี่ย เราจะไว้ที่ 2,495 ถูกต้องไหมมันก็จะเป็นโซนประมาณ Fibo 127 เสร็จแล้วแนวต้านถัดไปก็จะเป็นแนวเส้น trend line ที่เราคุยกันไว้แล้วก็ ปกติก็จะเป็นแนว Fibo 161.8 ด้วย มันก็จะกลายเป็นประมาณ 2,510 นะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปที่ผมเอาไว้ให้เนี่ยเป็น Fibo 200 นะ เป็น 2,527 2,528 ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นโดยปกติถ้าจะเกิดการพักฐานเนี่ยเขาก็จะพักฐานเป็นโซนๆไป ซึ่งโซนที่ผม ใช้งานโดยปกติเนี่ยผมจะใช้ที่ 161.8 กับ Fibo 200 2 แนว ในการที่จะเข้าเทรดแบบสวนเทรนเพื่อเก็บกำไรในช่วงพักฐานนะครับ ก็อันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะ เพียงแต่ว่า ถ้าจะเทรดด้วยเทคนิคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ก็อันนี้คืออัปเดตแนวรับแนวต้านให้ก่อนนะ ส่วน indicator ตอนนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้ Day 1 มัน กำลังจะวิ่งขึ้นสู่โซน Overbought แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าดู MACD ก็มีโอกาสที่จะได้ Divergence ด้วย ผมลดขนาดกราฟลงให้เห็น MACD ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Stochastic กำลังจะ Overbought ดังนั้นโซนนี้จะเป็นโซนที่เราเริ่มพิจารณาขา sell เพื่อเก็บกำไรในการพักฐานขาลงใน Swing Day นะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่า ก่อนที่จะดูทิศทางของตลาดจริงๆเนี่ยก็คือ Day 1 ต้อง Overbought จริงๆ แล้วก็เพื่อนๆไปดู 4 ชั่วโมงด้วยครับ 4 ชั่วโมง ในสวิงตัวนี้ถ้าเกิดการพักฐานแล้วก็ sideway ออกด้านข้างจริงๆ ขึ้นไปได้นิดหน่อยเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็น Classic Divergence H4 นะดังนั้นความปลอดภัยในการเข้า sell เพื่อเก็บกำไรในช่วงเวลาของการพักฐานของเขาเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้น ถ้าตัวนี้เป็น Classic Divergence นะครับ โอเคนะอันนี้คือเราอ่าน indicator ก่อน ส่วนถ้าเราจะเข้าซื้ออีกทีถ้าจะให้ปลอดภัยนะ ผมก็มองว่า เราไม่ต้องรอ Day 1 ให้ Oversold นะครับ โดยปกติการพักฐานเนี่ยก็จะดู 2 time frame ก็คือ time frame H1 ตัวนี้ครับ time frame 1 ชั่วโมงนะ ก็ให้เขาพักฐานลงแล้วก็ตัว stochastic มัน oversold ครับ MACD ก็ค่อยๆเกลี่ย ลักษณะการลงต้องค่อยๆลงเป็น sideway นะ ถ้าลงด้วยแท่งเทียนแดงๆอย่างเงี้ย time frame 1 ชั่วโมงจะไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าลงด้วยแท่งเทียนแดงๆให้เราไปใช้การพักฐานใน time frame 4 ชั่วโมง แต่ถ้าลงแบบ sideway ออกด้านข้างเนี่ย แล้วก็ MACD เกลี่ยแบบยาวๆ หางยาวๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้การพักฐาน time frame 1 ชั่วโมงก็พออะลุ่มอล่วยได้ ในการเข้าซื้อตามเทรนขาขึ้น ก็ยัง แนะนำว่าการเทรดขา buy ช่วงนี้ก็ยังต้องเทรดสั้นอยู่นะครับ แล้วก็รอดูสัญญาณ divergence เพื่อที่จะ เปิด order sell ในการเก็บกำไรช่วงพักฐานขาลงเฉยๆ แต่ว่าเทรนตลาดใน day 1 ตรงนี้เทรนตลาดมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ อันนี้เราต้องเข้าใจเทรนหลักของตลาดก่อนนะครับ คราวนี้ส่วนที่ผมจะเสริมให้อีกนิดนึงก็คือ อยากให้สังเกตโครงสร้างราคาตัวนี้เดี๋ยวผมลบ แนวต้านตรงนี้ออกนะ มันจะอยู่ ในกราฟอีกอันนึงอยู่แล้วเดี๋ยวผมเก็บไว้ ผมเอา ตัว trend line ตัวนี้ค้างไว้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ขีดเส้น trend line ด้านล่างขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง อันนี้เป็น swing day นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็น ลักษณะการขับเคลื่อนราคาใน Swing Day ตัวเนี้ย slope การขึ้นมันค่อยๆ เตี้ยลงเตี้ยลงนะหมายถึงว่า slope มันชันน้อยลงนะครับ แล้วก็ให้โครงสร้างที่เป็น rising wedge ในลักษณะแบบนี้ใน swing day ก็อยากให้ระมัดระวังราคาตลาดที่จะโดนทุบหนักๆนะอันนี้ให้ระวังด้วย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ อาจจะต้อง ดู สักสัปดาห์ 2 สัปดาห์นะ ดูว่าเทรนด์ของตลาดมันจะเป็น โครงสร้าง rising wedge ตัวนี้ที่วาดให้หรือเปล่า อันนี้คือข้อระมัดระวังที่เราจะต้องดู ตลาดในช่วงระยะเวลาถัดไปนะครับ คราวนี้เรามาดู EURUSD นะ มีเวลาอีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตแนวต้าน แนวต้านของ EURUSD ที่ให้ไว้ในสัปดาห์หน้านะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ แนวที่ 1 จะเป็น 1.074 นะครับ แล้วก็เป็น 1.110 แล้วก็แนวไกลที่สุดที่ให้ไว้จะเป็น 1.1145 นะ ก็ให้ไว้ทั้งหมด 3 แนวตามเส้นสีเหลืองที่ขีดเอาไว้เนี้ยนะครับ ส่วนแนวต้านที่ 1.110 มายังไงก็ ลงไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงที่เขาพักตัวล่าสุดนะ ก็จะเป็น แนวต้านในแนว Fibo 160.8 นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ มันก็จะเป็น Fibo 127 ที่ 1.107 แล้วก็ 161.8 1.110 แล้วก็ Fibo 200 จะเป็นแนวต้านที่สำคัญที่สุดนะครับ 1.114 ประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวรับ เนี่ยเราใช้ เดี๋ยวนะครับ ใช้ day 1 นะ แล้วก็ใช้ minor swing ตัวนี้ก็ได้นะ ล่าสุดตัวนี้นะครับ แล้วก็ขยับไปดู H4 นะครับ คือมาตรงนี้ก่อน ก็จะมีแนวรับที่น่าสนใจอยู่ แนวแรกจะเป็น Fibo 38.2 ตรงนี้นะครับ 1.095 นะครับ แล้วก็เป็น 50.0 1.091 นะครับ แล้วก็ผมให้แนวที่ไกลที่สุดอยู่ที่ Fibo 1 Fibo 60.8 นะครับ 1.088 หรือ 1.09 นะ ตัวเลขกลมๆประมาณนี้นะครับ ส่วน แนวรับที่อยู่ถัดลงมาเพื่อนๆก็ใช้ 78.6 กับ 88.6 ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือแนวรับที่ใช้งานได้ใน time frame 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงนะครับ โอเค แนวรับแนวต้านผ่านไปคราวนี้ โฟกัสตลาดยังไงในสัปดาห์หน้าเราเห็น indicator เป็นแบบไหน ตอนนี้ Day 1 กำลังจะถึงโซน overbought โดยสมบูรณ์ ดังนั้นเราจะเริ่มโฟกัสกันที่ขา sell แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อสร้างความมั่นใจเราไปดู H4 ก่อน H4 ตอนนี้เราได้ divergence 1 รอบ ตรงนี้พักฐานจบแล้ว พักฐานจบแล้วเขาก็ขึ้นต่อ ตรงนี้จะเป็น divergence H4 รอบที่ 2 นะ ดังนั้น H4 รอบที่ 2 กับ Day 1 overbought เราถึงจะโฟกัสขา sell กันได้โดยความสบายใจมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะเทรดตามแนวต้านที่ให้ไว้เนี่ยก็เวลาที่เขาพักฐานจบก็ต้องปิดกำไร เพราะว่าเทรนตลาด Day 1 หรือ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะ อันนี้เราอย่าหลงทิศตลาดนะครับ การที่เราเทรดไม่ว่าจะเป็นขา buy หรือขา sell เนี่ย เราต้องรู้จุดเข้าจุดออก รู้ว่าเทรนตลาดไปทางไหน ถ้าเราเทรด time frame 1 ชั่วโมงมันอาจจะเป็นทิศทางขาขึ้น แต่ว่าถ้าเราเทรด time frame ที่ใหญ่ขึ้นมันอาจจะเปลี่ยนเป็นทิศทางขาลง ดังนั้น อยู่ที่ time frame ที่เราเทรด ถ้าเราเทรด 4 ชั่วโมงกับ day 1 ตอนนี้ขอให้รู้ว่าเทรนตลาดเป็นขาขึ้น ถ้าเราเปิด order sell ถ้าเขาพักฐานจบเนี่ยเขาก็จะไปต่อประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือ EURUSD แบบฉบับย่อสั้นๆ ก็พอที่จะเอาแนวรับแนวต้านไปใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน UJ เนี่ยมันมีรายละเอียดที่จะต้องคุยพอสมควรเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะ ก็พรุ่งนี้เดินทางแล้วก็ถึงบ้านในช่วงเย็น เดี๋ยวคืนวันอาทิตย์ ก็จะสรุป UJ ให้นะครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อน ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ขอให้โชคดีในการเทรดสัปดาห์หน้า ลุ้นทองคำนะครับ ว่าจะพักตัวได้ลึกขนาดไหนครับ ขอบคุณครับ